อ่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็มาดู ในส่วนของ การทำภาพเคลื่อนไหว นิทานที่เราเจน ภาพ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมี รูปภาพก่อนนะครับ ซึ่งรูปภาพก็เห็น อยู่แล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับก็มีภาพ 6 เฟรมนะครับ นี่นะครับ ภาพ 6 เฟรมที่เตรียมไว้นะครับ เพื่อจะมาเจนในโปรแกรม AI นะครับ Pixverse นะครับ โดยใช้พร้อมภาษาอังกฤษ อันเดิมกับที่เราสร้างภาพนั่นแหละ ง่ายๆนะครับ พร้อมที่เรา สร้างภาพนะครับ เราก็ Copy มาเลยแต่ละฉาก นะครับ เลือกรูปภาพก่อนนะครับ ภาพที่ 1 ก็คือฉากที่ 1 นะครับเพื่อนๆ ก็ Pixverse นี่ก็จะเจนเร็วที่สุดแล้วนะ ปกติแล้ว Pixverse ก็จะมี 60 เครดิตหรือสายฟ้านะครับ ก็จะเจนได้ทั้งหมด 3 ภาพนะ ผมก็จะเจนให้ทั้งหมด 3 ภาพให้ดู 3 ภาพนะครับ ส่วนอีก 3 ภาพเดี๋ยวผมก็ไปเจนเองอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆรู้ว่า กระบวนการวิธีการยังไงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย การกำหนดก็คือ 5 วิ ส่วนความละเอียดคาเมล่าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ ยุ่งกับมันก็คือกำหนด ตามโปรแกรมเลยนะครับ เนี่ย ก็ create กด create ได้เลย นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ มาหน้านี้รอประมวลผลแป๊บหนึ่งประมาณ 10 วิ 15 วิก็จะได้ ภาพที่เราเจนมาแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เจนมาแล้วเห็นไหม ฉาก แรก เห็นไหมครับ ก็ไปอ่านเนื้อเรื่องนิดนึง นะป่าเขียวชอุ่มปั๊ปปี้นกน้อยขี้สงสัยอาศัยอยู่บน ต้นไม้สูงกับแม่ วันหนึ่งเขาอยากรู้ว่าโลกกว้างมีอะไรบ้าง จึงขออนุญาตแม่ออกบินตามหาความหมายของคำว่าการเติบโต เห็นไหมครับ ทาง PicVerse AI ก็เจน แม่บินมาหาแล้วก็เขาก็ เนี่ยขออนุญาตแม่ไป เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด เห็นไหมครับ ก็จะได้ ตัววิดีโอตัวนี้มานะครับ ที่มี เครดิต ของโปรแกรมด้วยเพราะเราใช้ฟรีนะเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย เราใช้ฟรี เราก็ ตั้งค่าก่อน ผมก็ตั้งค่าเป็น N1 N1 เอาไว้ในนี้ โฟลเดอร์นกน้อยนี่นะครับ ฉากที่1นะครับ ต่อไปอันที่2ก็เหมือนกัน แล้วก็คลิกที่ Word ตัวนี้ reset นิดนึง <coughs> reset หน้าจอนะครับ ไปที่ ฉากที่2นะครับ แต่ละ ฉาก ทำเหมือนกันหมดนะครับ Open วาง แล้วก็วางตัวนี้นะครับ พร้อม ของฉากให้ตรงกันนะครับ 20 เครดิต มี 60 แต่ละวัน นะครับ <coughs> แต่ละวันก็จะได้ 60 เครดิตก็จะได้ 3 ภาพ แต่ที่ผมจะไปทำก็คือมันมีเมล ก็ต้องไปสมัครเมลอีก นะครับ กด มานะครับ รอประมาณเนี่ย 15 วิถึง 20 วินะครับ 15 วิถึง 20 วิเห็นไหมครับ นี่ ก็จะมีเต่า ข้ามมานับ เห็นไหมครับ ข้ามน้ำ เขาก็จะทำภาพเคลื่อนไหว ให้เราก็ดาวน์โหลด เหมือนเดิมนะครับ อีกภาพหนึ่งก็ทำเหมือนเดิม รีเซ็ตนะครับ ภาพที่ 3 ฉากที่ 3 นะครับ เหลือ 20 เครดิตเห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็กด Create นะก็ดาวน์โหลด เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำภาพเคลื่อนไหวนะครับนี่เห็นไหมครับ ใส่พร้อมที่เรากำหนดมาตั้งแต่ EP 1 แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวานนะครับ ก็จะมี action ต่างๆแล้วแต่ prompt ที่กำหนดนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปไว้ใช้งานนะครับ ก็เป็น N2 ตั้งชื่อให้มันเรียงกันไว้นะครับ เพื่อจะได้ง่าย เวลาไปตัดต่อหรือเวลาไปทำอะไรนะครับ ก็มีเครดิตเหมือนกันหมดนะครับ ข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณ 5 วิโอเคนะครับ พอได้ 6 ภาพแล้วเราก็ไปกำหนดบรรยายอะไรทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมไปทำเองนะครับ โอเค ให้รู้กระบวนการวิธีการต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ